สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่มตี๋ครับ จากแดนมังกร หรือว่าเดินทางจากแดนแผ่นดินใหญ่ <laughs> บุกเมืองสยามแล้วก็ลงมาที่บุรีรัมย์ครับ เมืองภูเขาไฟ SANY sy215c Super ACE กองบัญชาการกองทัพไทยช่วยเหลือประชาชนครับ อ้าว นี่เป็นหญ้าคาล้วนๆ นะ เป็นส่วนใหญ่ครับ หญ้าคานั้นถึง 90% ครับ ที่เหลือเป็นหญ้าอย่างอื่น <laughs> แล้วก็มีโคลนนะครับ มีโคลน มีผสมน้ำ หนุ่มตี๋ใหญ่ลงไปเลยครับนะ มิดแท็กเหมือนกันพี่น้อง บางช่วงก็มิดเอวเลย นี่ ตรงนี้จะขุดลอกครับ เอาวัชพืชออกให้หมด แล้วก็ดันโคลนออกให้หมด เพื่อเก็บกักน้ำในปีหน้าครับ ประมาณ 30 ไร่ครับ อยู่ไหม 30 ไร่นี่ ประมาณนะ 3 ถึง 40 นะ ที่ข้างๆ ไม่ใช่ถุงพลาสติกสีดำนะพี่น้อง เป็นโคลนนะครับ โคลนนี่เป็นปุ๋ยเลย ตำเมี่ยมครับนะ อ๋อ มาแล้ว <laughs> สงสัยถ้าคนขับเนี่ยอยากเข้าห้องน้ำนี่ต้องรีบนะ <laughs> เอาแทงดูกันครับ โอ้ ลึกเหมือนกันครับนะ แหวกมา อ๋อ รถขุดขนาด 22 ตันครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตรเมื่อกี้ เครื่องยนต์มิตซูบิชิครับ สี่สูบเทอร์โบคอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 158 พลังม้าครับ ปั๊มก็คาวาซากิ K7B ตัวเดินคายาบ้าครับ ไบเทค 80 เซน โรลเลอร์ 8 ตัว แคเรียร์ 2 ตัวนะครับ อ่ะ แหวกมา จะเจอไอ้อ่างไหม <laughs> จะเจองูเหลือมไหมพี่น้อง ดีนะ ข้างล่างนี่แข็งอยู่นะครับ ประมาณ โคลนนี่ประมาณ 1 เมตรนะ บางที่ก็ 70 เซน บางที่ก็ 60 70 80 100 เซน แล้วแต่ครับ แหวกมาแล้ว หลอดไฟ LED ครับสว่างจัดจ้านกระบอกไฮดรอลิกสีดำ เก๋งนี่โอ้ สะดวกสบายใหญ่ดี จอทัชสกรีนครับ เครื่องเสียงที่ชาร์จมือถือ ก็ปรับนอนได้เลยครับเบาะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนขับรถขุดในเมื่อออกจากบ้านไกลๆก็จะ นอนในรถเนี่ยครับนะ นอนในรถ อาจจะเปิดประตู เปิดกระจกนะครับ ถ้าเปิดประตูหมดเนี่ยว่ายุง <laughs> ยุงกัดเป็นแสนแน่พี่น้องอันจะเปิดกระจกนิดนึงแล้วก็อาจจะเอามุ้งครับ ตัดมุ้งเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็ แปะครับเพื่อให้ลมเข้าไปปิดหมดนี่ไม่ได้เลยพี่น้อง อาจจะนอนนิ่งไปเลย ช่วงนี้อากาศหนาวครับนะ อากาศหนาวอุณหภูมิลดมานิดนึง ถ้าใกล้ๆคริสต์มาสปีใหม่ก็ไม่แน่ใจว่าจะหนาวครับนะอากาศหนาวก็จะดีครับ ชอบก็ชอบ แต่ว่ากลางวันก็ร้อนจัดเหมือนกัน ดูการทำงานก็คล่องตัวดีครับ แม่ ดูในแนวนี้ก็หล่อเหมือนกันนะสำหรับ SANY เนี่ย จริง SANY ก็ เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยประมาณ 5-6 ปีครับ ก็ประสบความสำเร็จอยู่ นะครับ มีทุกอำเภอเลยนะ ทุกอำเภอเลยพี่น้องทั่วประเทศไทยนะ แต่ก็ ปัจจุบันก็มีรุ่นใหม่มาครับนะพัฒนาขึ้นมาเรื่อย จาก135เป็น140เต็มสูบแล้วครับ เครื่องยนต์แต่ก่อนใช้ ปัจจุบันใช้ 4JJ ครับนะ Isuzu แต่ก่อนใช้เป็น Direct ครับ ทุกวันใช้เป็น Common Rail รู้สึกจะใช้ CBG ครับนะ CBG แล้วก็ใช้ CJJ มีทั้ง K3 K7 ตัวเดินก็มีทั้งคายาบ้านะครับ แล้วก็ เนปเจสโกปัจจุบันเป็นเนปเจสโกครับนะ ถือว่าสุดจัดเหมือนกัน ก็ ดูแลโดยแม็ก SANY ครับปัจจุบัน สมัยก่อนก็ ไทยยนต์ครับนะ SANY ไทยยนต์ ปัจจุบันเป็น แม็ก SANY boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉกครับ โอ้ จะต้องเปิดครับนะ โอ้ มันจะมีพวกจอก มีแหน มีอะไรด้วยครับนะ เต็มไปหมด ถ้าเอามากองกันแล้วปุ๋ยหมักนี่ โอ้ สุดยอดพี่น้อง เอาไปใส่ผลหมากรากไม้ สวยครับ สวย ลมแรงครับ ลมแรงไปหน่อย มาเป็นช่วงครับ เอ๊ะ ที่จริงตักมานี่ น่าจะเจอปลาไหลนะ โอ้ ลักษณะอย่างนี้นี่ ลักษณะอย่างนี้ทำงานในน้ำต้องใช้จาระบีตราจระเข้ครับ จะได้เหนียวหนึบเขียวปึ๊ดนะครับ ติดอยู่นั่นแหละ โอ้ย หญ้าเยอะมากจริงๆ พี่น้อง ผมก็หนาปึกเลย ไม่ค่อยเจอครับนะ หญ้าคาเนี่ยอยู่ในน้ำเลย อยู่เฉยเลย อ่ะ กดดูครับ กดดู อันนี้ก็คือสูตรนะ สูตร อ่ะ โอ้ กดแล้วขยับ แต่ถ้าแทงแล้วก็มิดปุงกีก็ไม่กล้ามาครับนะ ต้องแหวกไปที่อื่น ก็ธุรกิจดินนะครับ ใหญ่ๆ ก็ต้องใช้รถใหญ่ ก็แต่เสียงเบามากเลย เนี่ยอยู่ประมาณ 20 เมตรครับ 20 กว่าเมตร โอ้ กอง มันแหวกแล้วมันจะกลับไปคืนนะพี่น้อง ทรงสวยครับนะ ตัว SANY ACE นี่หล่อครับนะ ACE ก็ A ก็ Advanced C Control Electronic ครับนะ ก็จะเป็นคล้ายๆ ระบบ power ครับนะ ถ้าเป็นรถที่เราขับอยู่ Advance ก็จ่ายล่วงหน้าเนาะ C ก็ Control ก็ควบคุม Control แล้วก็ E ก็อิเล็กทรอนิกส์นะ ไฟฟ้า <laughs> แปลเอาเองเลยพี่น้องง่ายๆ ภาษาอังกฤษนี่ง่ายนิดเดียวพี่น้อง ที่เหลือไม่ได้เลย ว่าซาน เว้าผู้เดียว ยืนให้พี่น้องเบิ่งนี่ เว้าไป เว้าผู้เดียวเด้อ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดมันส่องบักคักเลย อ่ะ โอ้ ให้ยืนเอียงๆ นิดนึงนี่ เวลาหมด หมดเวลา ต้อง 10 นาทีพอ สนใจ SANY ก็สอบถามได้ครับ 0982723752 หรือว่าเข้าไปดูที่เพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่า YouTube ชาติ เจริญทรัพย์ครับ มีให้ดูหลากหลาย รถขุดก็มีทุกค่ายเลยพี่น้องในเมืองไทย ในเมืองไทยในโลกก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะไล่ดูว่ามีกี่ค่าย ปัจจุบันก็เกิดขึ้นมาเยอะ คลอดมาเยอะอีก อ่ะ แทงดู ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ